สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจวรรณศรียาภัย
ดิฉันนางสาวเทพธิดาทองไกรค่ะ
และดิฉันนางสาวสาริสารักษาค่ะ
พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งอันดามันกันตังพิทยากร
วงดนตรีลูกทุ่งอันดามันกันตังพิทยากร
โรงเรียนกันตังพิทยากรอำเภอ
โรงเรียนกันตังพิทยากรอำเภอกันตังจังหวัดตรัง
จังหวัดตรัง อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการสุนีใจเหล็กท่านผู้อำนวยการคนใหม่ของเรานั่นเองค่ะ ท่านผู้อำนวยการนะคะนอกจากจะ สนับสนุนในเรื่องของการเรียนแล้วนะคะ ท่านยังสนับสนุนในเรื่องของกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีและกีฬาค่ะ ซึ่งท่านนะคะก็ได้สนับสนุนอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ และสามารถทำให้กิจกรรมของเรานะคะ ชนะเลิศนะคะไประดับภาคและก็ระดับประเทศด้วยนะคะ ควบคุมและดูแลการฝึกซ้อมโดย ท่านรองผู้อำนวยการประพันธ์วงศ์อภิชาติค่ะ ซึ่งท่านนะคะก็ให้การสนับสนุนไม่แพ้กับท่านผู้อำนวยการค่ะ
ฝึกซ้อมดนตรีโดยคุณครูศักดิ์สยามชิดโพค่ะ ซึ่งท่านนะคะก็ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจค่ะ ฝึกซ้อมทางด้านดนตรี ทางด้านการร้องนะคะ ให้แก่ลูกศิษย์หลายคนค่ะ จนประสบความสำเร็จมาแล้วหลายต่อหลายคนค่ะ และฝึกซ้อมแดนเซอร์โดยคุณครูวิษณุโสวัฒน์ค่ะ ซึ่งก็เป็นคุณครูอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่มีความสามารถทางด้านนาฏศิลป์ค่ะ ท่านนะคะก็มีผลงานออกมาให้ชาวพ่อแม่พี่น้องชาวกันตังนะคะ ได้รับชมกันมามากแล้วค่ะ และในโอกาสนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะ คณะครูผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนค่ะ ให้ลูกศิษย์และก็บุตรหลานของท่านนะคะ มาร่วมกิจกรรมดนตรีนักร้องแดนเซอร์ของทางโรงเรียนกันตังพิทยากรค่ะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะคะ ก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ของนักเรียนค่ะ แล้วก็ยังบวกกับเป็นการช่วยเหลือกิจกรรมของโรงเรียน และก็สังคมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ
ค่ะและที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทางเทศบาลเมืองกันตังนะคะ ที่เปิดโอกาสให้พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งอันดามันนะคะ ซึ่งเป็นลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกันตังนะคะ ได้มีโอกาสมาทำการแสดงบนเวทีงานลอยประเพณีงานลอยกระทงของทุกๆปีเลยละค่ะ และที่สำคัญนะคะ ปีนี้ค่ะ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งอันดามันนะคะ ก็ได้เป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตรังเขต2นะคะ เข้าร่วมประกวดวงดนตรีลูกทุ่งประเภทกนะคะ ในงานศิลปะหัตถกรรมภาคใต้ ครั้งที่ 60 ประจำปีการศึกษา 2553 ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็จะจัดขึ้นในวันที่ 23 ถึงวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2553 นะคะ ซึ่งก็จะจัดที่สนามกีฬาทุ่งแจ้งจังหวัดตรังนั่นเองค่ะ
และการแสดงชุดต่อไปของพวกเรานะคะ เป็นการแสดงของโรงเรียนกันตังพิทยากรนะคะ ซึ่งอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการสุนีใจเหล็ก ฝึกซ้อมโดยคุณครูวิษณุโสวัฒน์ค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ ดิฉันขอเชิญท่านพบกับการแสดงที่มีชื่อชุดว่า รื่นเริงพิลาศกลานารีค่ะ